สวัสดีค่ะ สมชายพาทำสวน episode นี้ต่อจาก episode ที่แล้วนะคะ episode ที่แล้วเราตัดกิ่งไม้กันเอาไว้เยอะแยะ episode นี้เราก็ต้องไปเก็บกิ่งไม้ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสมชายจะพาไปทำอะไรบ้าง และเดี๋ยวหวานจะพาไปชมผักสวนครัวที่เราพอจะมีปลูกอยู่บ้างนะคะ แล้วช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเราเก็บเอาไว้ยังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
โอ้ย มันชัน มันชัน ฮะ โอ้ย มันจะใส่ยังไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้ป่านเอ้ย มันเป็นไปไม่ได้
ทำไง
ทำไงอ่ะ ก็ต้องหักมันก่อนหรือไงอ่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ถึงนั่งทับ
นั่งเอากลัวคืนเนี่ย
ป่านมันเป็นไปไม่ได้ มันก็หล่นน่ะ
ถ้าอย่างนั้นลากไปเลยอันใหญ่ๆอันใหญ่ๆต้องลากไปเลย
ฮะ
อันเล็กๆค่อยใส่เอาฝาช่วยหักสิ
อ๋อ เห็นไหม ในที่สุด ในที่สุดก็ต้องลากไปอย่างนี้แหละ มันใส่รถไม่ได้ ฮะ อันนี้คือป่า ป่าหลังบ้านค่ะ เป็นที่ทิ้งเศษไม้ เศษกิ่งไม้เนี่ย อุ้ยเราไม่เดินไปแล้วล่ะ เรากลัว นี่ นี่ นี่จ้างคนมาถางทำแบบนี้หมดแล้วนะ ไม่งั้นก่อนหน้านี้นะ มันรกกว่านี้อะ รก รกแบบมองไม่เห็นข้างหลังเลย นี่แบบ นี่มันสะอาดขึ้นเยอะ นี่ค่ะหวานจะถ่ายให้ดูที่พื้น ลูกสน มีใครชอบลูกสนบ้าง ลูกสนหล่นเต็มเลย เพราะว่านี่มันคือต้นสนนี่ดูนะ สูงมาก ถ้ามันตกลงหัวมาคงเจ็บนะเนี่ย เนี่ยดูสิเต็มเลยค่ะ สนทั้งนั้นเลย น่าจะเก็บไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ได้เนาะ นี่หวานพามาดูแปลงผัก มันหน้าหนาวมันก็ตายหมดแล้วเนาะ แต่แต่ที่ทนมากเลยคือต้นหอม ต้นหอมไม่ตายนะ ต้นหอมอยู่ แล้วก็มีสะระแหน่ด้วย เดี๋ยวหวานพามาดูสะระแหน่ นี่เห็นสะระแหน่ไหมคะ ดูสิ มัน มันลอด ลอดช่องไม้ออกมา เนี่ยสะระแหน่หน้าหนาว และอันนี้คือ คือผักที่เราอยากจะเก็บเอาไว้ช่วงหน้าหนาวเนาะ ให้มันอยู่ให้รอด ก็เลยต้องเอามาเก็บไว้ในโรงรถนะคะ นี่ มีตะไคร้ ตะไคร้มีสามต้น และอันนี้คือ เขาเรียก มาดากัสการ์ จัสมิน มันเลื้อยนะ แล้วก็อันนี้มะลิ อันนี้มะลิบ้านเราเลย นี่มีสองกระถาง มะลิ อันนี้คือรักมาก ห้ามตาย แล้วก็อันนี้คือมะกรูด มีสองต้น ต้น ต้นนี้ ต้นแรกนี้ คือต้นที่มันเคยตายไปอ่ะ เนี่ย ที่มันมีแต่ตอนะ แล้วเสร็จแล้วมันมีกิ่งเห็นไหม มันแตกมาใหม่ อยู่ดีๆมันก็แตกมา แล้วก็อีกต้นหนึ่งคุณป้าให้มา คุณป้าที่รู้จักกันให้มา และนี่คือกระถิน แล้วก็พริก พริกอันนี้ใส่ไม่ค่อยรอดอะ แล้วก็มี ผักบุ้ง เนี่ย สามกระถาง มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลูกใหม่ และนี้มีกระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบ มีพริกหวาน เนี่ยค่ะ อ๋อ มะเขือเปราะด้วย อันนี้เป็น ต้นไม้ที่ต้องเอาเข้ามาไว้ข้างในการาจเวลาหน้าหนาว และเดี๋ยวพอมันเริ่มร้อนเราก็ต้องขนออกไปอีก ก็เลยเอาลงดินไม่ได้ค่ะ ต้องไว้ในกระถางอย่างเงี้ยตลอดไป